อ่ะก็เดี๋ยวช่วงนี้นี่สลับไปดูบรรยากาศในตลาดทองคำ
ครับ
กันสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ
อือฮึ
ก็ดูแล้วในแง่ของนโยบายทางการเงินของสหรัฐก็ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญ
ครับ
ที่มีผลต่อความเคลื่อนไหวของราคาทองคำ
อืม
ในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปสอบถามถึงแนวโน้มแล้วก็กลยุทธ์ด้านการลงทุนนะฮะ
ครับ
ไปพูดคุยกับนายแพทย์กิจชรัตน์หิรัญยศิริประธานกลุ่มบริษัทแม่ทองสุก MTSGOLD นะครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับสวัสดีครับแหมคุณหมอครับดูแล้วความเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงนี้นะครับมันตอบรับหรือว่า สอดคล้องไปกับเรื่องของการประชุมเฟดในช่วงของกลางๆสัปดาห์นี้ยังไงบ้างไหมครับคุณหมอฮะ
เอ่อแน่นอนครับในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นการแกว่งตัวของราคาทองคำอยู่ในกรอบระหว่าง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึงหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า
ครับ
เหรียญ ดีดขึ้นดีดลงไปตามข่าวที่เข้ามาว่าจะขึ้นดอกเบี้ย หรือจะหยุดการขึ้นดอกเบี้ยนะครับซึ่ง จะตัดสินใจกันก็อีกสองวันข้างหน้าแล้วคือคืนวันที่สิบสี่อีกสองวันตอนตีหนึ่งครึ่ง
ครับ
สิ่งที่สำคัญก็คือการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวบอกทิศทางหลักๆของราคาทองคำในอนาคตได้ หมายความว่า ตอนนี้ตลาดเนี่ยให้น้ำหนักการหยุดขึ้นดอกเบี้ยถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
หมายความว่าหยุดขึ้น
อือฮึ
ซึ่งถ้าหยุดราคาทองคำจะดีดขึ้น นะครับจะดีดขึ้นแล้วก็น่าจะไป
ครับ
สูงกว่า สองพัน เหรียญได้
ครับ
แต่ถ้าขึ้นต่อ
อือฮึ
ราคาทองคำอาจจะต้องปรับตัวลดลงมาก่อน แล้วก็มีแนวรับสำคัญที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญและ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ตามลำดับ
อืมครับ
ถึงจะตกผมก็คิดว่าตกไม่น่าจะลึกนะครับเพราะว่า
อืม
ภาพรวมตลาดก็ยังคาดหวังว่าเฟดเนี่ยถึงจะขึ้นก็จะขึ้น ไม่ได้เยอะ หมายความว่าครั้งหน้าๆก็คงจะต้องหยุด
อืม
สิ่งที่สำคัญที่จะตัดสินใจได้คือคือตัวเลขวันพรุ่งนี้ครับก็คือตัวเลข
ครับ อือฮึ
ซี พี ไอ ของสหรัฐอเมริกาซึ่ง คาดว่าจะปรับตัวลดลง
อืม
ซึ่งถ้า ซี พี ไอ ปรับตัวลดลงตามความคาดหวังของตลาดเนี่ย ก็จะเป็นผลบวกต่อราคาทองคำในทิศทางขาขึ้นหรือจะทำให้เฟดหยุดการขึ้นดอกเบี้ยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสองวันที่สำคัญสำหรับนักลงทุนในทองคำที่ต้องติดตามครับ
อืมนะครับเอ่อหากว่าหากว่าคืนพรุ่งนี้นะครับหากว่าพรุ่งนี้เนี่ยตัวของ ซี พี ไอ ออกมาแล้วมัน มันไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์กันไว้เนี่ยเอ่อแรงกระตุกหรือว่าแรงกดดันของทองคำเนี่ยจะมากน้อยแค่ไหนอย่างไรไหมครับคุณหมอ
อ่าขึ้นกับตัวเลข
อือฮึ
ขึ้นกับตัวเลขตอนนี้ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยมันทูมันเนี่ยคิดว่าจะลดลงครึ่งหนึ่งคือจาก
ครับ
ศูนย์จุดสี่ เหลือ ศูนย์จุดสอง
อือฮึ
เพิ่มแต่เพิ่มด้วยอัตราต่ำลงครึ่งหนึ่ง
ครับ
แล้ว year to year เนี่ยคิดว่าลดลงจาก สี่จุดเก้า เหลือ สี่จุดหนึ่ง ซึ่งถือว่าเยอะ
อือฮึ
คราวนี้ถ้ามันไม่ไปตามคาดหมายความว่ามันอาจจะลดแต่ลดนิดเดียวเช่น สี่จุดเก้า เป็น สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด
อื
ตรงนี้แน่นอนราคาทองคำน่าจะต้องร่วงลงมาก่อน เพื่อรอดูเช็ดเช็คเช็ดชัดๆว่า เฟดจะตัดสินใจหยุดหรือจะขึ้น นะครับฉะนั้นสองวันนี้ก็น่าจะมีผลต่อทิศทางราคาทองคำเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงพอสมควรครับ
นะครับด้วยสถานการณ์ที่อาจจะรออยู่ช่วงนี้ฮะในเชิงของการกลยุทธ์ในแง่ของทองคำเนี่ยจะกะเกณฑ์ยังไงครับคุณหมอฮะ
ในเชิงกลยุทธ์เนี่ยต้องดูตัวเราเองก่อนว่าพอร์ตเรามีความเสี่ยงหรือมีแนวโน้มไปอย่างไรนะครับแน่นอนในสภาวะที่จะมีข่าวใหญ่ๆเข้ามาแล้วอาจจะมีการกระตุกได้ทีหนึ่งตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือยี่สิบเหรียญ สองเปอร์เซ็นต์ นี่ก็สี่สิบเหรียญซึ่งมันอาจจะกระตุกได้ภายในวันเดียว ฉะนั้นหลักการก็คือการบริหารความเสี่ยง ดังนั้นพอร์ตของแต่ละคนก็จะต้องอยู่ในแนวโน้มที่จะรับแรงกระตุกตรงนี้ได้ซึ่งไม่เท่ากัน หลักการก็คือตอนนี้ภาพหลักๆเนี่ย ซื้อเมื่อเข้าใกล้แนวรับบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับแล้วก็ขายเมื่อราคาไปทดสอบแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แต่ถ้าทะลุแนวใดแนวหนึ่งเนี่ยขอให้ wait and see ว่าข่าวมันคืออะไรกันแน่ ครับ
ครับครับเอาละคุณหมอครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณหมอครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะฮะ
คุณหมอกิจรัตน์หิรัญยศิริจากแม่ทองสุก MTSGOLD ครับ
นะครับก็ดูแล้วสองวันนะก็คือสิบสามมิถุนายนนี้เป็นเรื่องของตัวเลขของ ซี พี ไอ
ครับ
นะก็รอดูนะครับแล้วก็สิบสี่เนี่ยเป็นการประชุมเฟดนะครับก็ถือว่าเป็นสองวันสำคัญที่จะมีผลต่อราคาทองคำนะครับแต่ระหว่างนี้คุณหมอก็แนะนำไว้อย่างนี้นะครับว่า ให้ไปซื้อแถวแถวแนวรับก็คือหนึ่งเก้าสี่ศูนย์นะครับแล้วก็ขายแถวแถวหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบนะฮะหากว่ามันไปทางแนวใดแนวหนึ่งมากเกินไปอันนี้ wait and see ไปก่อนนั่นเองนะครับ